สวัสดีค่ะพี่ๆและน้องๆทุกคนนะคะวันนี้จะมาเล่นเกมนี้กันค่ะยูฮู วันที่หนึ่ง เธอทำไมเธอหัวล้านเหมือนเดิมเลยอะหัวล้าน
แล้วก็หัวล้านเหมือนกัน
ไม่เธอหัวล้านทะลุออกมาเลย
บ้านฉันก็หัวล้านเหมือนกัน อ่ะถ้าเธออยู่นิ่งๆนะดูสิเธอก็ทะลุออกมาเหมือนกันดูสิ
<laughs> อันไหนคือเธออ๋อเธออยู่ตรงนู้นอ๋อโอเคเธออยู่ตรงน้ำ
อ๋อเธอก็อยู่ในน้ำอ๋อโอเค ตอนนี้ทุกคนอยู่ในน้ำกันหมดเลย
ตืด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  ต้องใครเป็นคนขับ
อ๋อหมด autopilot ไง
โอเค
ตรงนี้มีหน้ากากอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
ฉลามมั้ง
ฉลาม เฮ้ยเขาไม่เมื่อกี้พูดพร้อมกันเลย
ใช่พูดพร้อมกัน
จะรออยู่ฉันจะรออยู่
ตืดตืด
ตอนนี้เราจะรออยู่ประตูค่ะเราจะไม่ไปไหนหรอก
ฉันเป็นคนทำงาน ไม่ได้ตรวจสอบอ๋ออยู่มาแล้ว ตืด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 
รออยู่ประตู หนึ่งแสนปีผ่านไปฉันก็ยังไม่ได้ออกไปไหนสักทีเลย
แล้วขออยู่ตรงนี้ได้ไหม จะนั่ง ไม่พบวัตถุ มันพบสัตว์ไหมมันไม่ใช่พบวัตถุไม่ได้ให้พบ บอกว่าวัตถุไหน
ใช่ วัตถุปลาฉลามหรือเปล่า
ตุดติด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 ตื
เสียงกด
ด
ไปกันต่อ
เธอ
ค่ะ
ดู
ที่จอดเรือดำเนมนะคะ คือเรือดำเนมนะคะทุกคน
หมุนร้อยหกสิบห้าองศา
ไป จะไปตรงนี้กัน
เราสามารถหักคอได้ค่ะนี่ โอเค
ไปกันเลย
เธอช่วยด้วยเชฉันติด
กด
เราจะเรือดำน้ำ
จึ๊บกดสิ ชอบหลุดอยู่นั่นแหละของทุกคน อืมตรงนี้ ฉันซ่อมตรงนี้มาประมาณสองรอบแล้ว ซ่อมสองที่ใช่ไหม ได้ไฟฉายแล้ว สว่าง ไฟฉายเขาให้มาทำไม
ไม่รู้
ใช้ซ่อนไว้ไม่ใช่หรอ
เปิดปิดเปิดปิดเปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
แล้วไฟฉายเอาไว้ทำตรงไหนอะ
ไม่รู้แต่จะเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดปิด
แบตหมดเลยไหม
เปิด
เปลืองแบต
ไปไปตรวจสอบกัน
ไปที่ จะไปที่ห้องคอมอะค่ะ
ตรวจสอบคอมพิวเตอร์
ต้องหา อันที่เป็นจอสีเขียวนะ มันจะจอสีแดงทุกอันแต่ว่ามีแค่อันเดียวค่ะที่เป็นจอสีเขียว
ฉันเจอสีเขียว
จ้องจ้องไว้เลยค่ะ
ถ้างั้นฉันจะเป็นคนจ้องเอง
แล้วเราก็มาที่ ตรงนี้นะคะเป็นประตูแต่มันจะมีประตูงอกออกมา ถ้าว่าเสร็จแล้ว จึ๊บจึ๊บ นี่ค่ะ
อ่านไดอารี่ วัน วันที่สิบแปดมา ดี โอ้ยไม่ต้องอ่านแล้ว
เราอยากหนีแล้วเราไม่ได้สน เราต้องที่ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวที่ท่าน อยู่ใต้ที่ใครบางคนช่วยฉันด้วย ไม่ช่วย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 ขอนอนข้างบนได้ไหม
ได้เลยฉันจะนอนข้างบนตรงนี้นะ ฉันจะนอนตรงนี้
จองที่นอน
อือนอนไม่ทัน
มันก็นอนให้อยู่แล้ว
แต่ฉันอยากนอน ไปตื่นตื่นตื่น
เอ๊ะเอ๊ะ กินที่นอนข้างบนหรือข้างล่างกันเห็นไหม
ข้างบน
ไปที่ แต่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่
ค้นหาตัวอย่างถ้าได้ ถ้าไป ฉันจะไปค้นหาตัวอย่าง
ห้องไหนอะคะเมื่อกี้เราไปผิด ประตูนี้ไม่เปิดเลย ก็น่าจะมีประตูตรงนี้มาออกมาด้วยอะค่ะ
เข้าสู่เรือดำน้ำ
ก็ต้องเข้าเรือลำน้ำก่อนแล้วก็ค่อยนี้หรือเปล่า
รถไฟ
น้ำไม่มาขึ้นมาเลย
ตกใจ jump scare
ใช่ค่ะ มัน แบบ
jump scare อะไร เป็น jump scare ที่ตกใจมากเลย
โอเคค่ะไปกันลูก
ไม่เป็นไร
ไปกันค่ะ คือไหน อ๋อทำไม
เธอมีหนูแท้ใช่ไหมเนี่ยหนูแท้เนี่ย มีสายไฟมาเป็นแบบนี้เนี่ย
น่าจะ นี้หนูน่าจะแทะนะคะ
หนูแท้ก็แปลว่าเราแท้ไหน
อ๋อก็หนูก็คือเรา
ใช่ หนูที่จีน
เราเป็น หนูที่ไม่ใช่หนูที่แบบหนูงง เล่นน้ำดีกว่า
ไว้เล่นน้ำด้วยดิฉัน
เล่นสบาย กินสบายนะคะน้ำนี้ แบบนี้ค่ะมันกระโดดไม่ได้นะคะ วิฮี ตอนนี้ต้องสแกนสาย ดูกันค่ะ นี่ไม่รู้สแกนไปไหน เราพบสารไม่รู้จัก สารมาจาก
ไม่รู้
ตู้ปลาหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันมีชีวิตอยู่แล้วก็มีตัวคนอยู่เล็กๆอยู่ข้างในด้วย
มันน่าจะเป็นโมเดลนะ
ไปที่คอมพิวเตอร์เธอ
มาแล้วแหละคอมพิวเตอร์
ไม่ไปถึงคอมตอนนอก
เออทางไหนอะ
เนี่ยเนี่ย
ฝั่ง ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตอนนี้นะคะเราจะแก้ตัวใหม่เพราะว่าตอนนั้นเราอูฟ
เจ้ ตอนนั้นนะคะแล้วก็เล่นกับขมิ้นอยู่นะคะ แต่ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราเพราะเราโทรหากันนะ
เอส คิว ศูนย์เฮ้ยเส้นน้ำอะไร
แค่บางดีอะก็
เอ๊ะ
อันนี้น้ำน้ำน้ำ
เน่านะคะน้ำเน่า
ระบบน้ำน่าจะไม่ค่อยดีนะคะเอ่มระเบียงน่าจะไม่ดีมากกว่านะคะทะลุออกมาเลยค่ะ
เน่านะคะ
น้ำล้นค่ะ ไม่ได้นอน ตื่นตื่นตื่น ตื่น ตื่นบอกให้ตื่นวู้ ตรวจเราต้องไปตรวจสอบเรดาร์กันนะคะ ที่ตอนที่แบบกดกลับไปที่เรือดำน้ำจะใช้มือสองมือกดได้ไหม
ไม่ได้ตั้งหนึ่งมือ ถ้ากด
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าของทั้งของฉันกับของเธอ
เธอกด
ได้ค่ะ
ฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง บลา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 เธอมาอยู่ตรงนี้ฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง
เออ
เต็มตัวเธอ
น่าจะน่าจะแดงอะค่ะ
ได้แล้ว มั้ง
นี่เตรียมมือเตรียมเตรียมนิ้วไว้เลย
ตอนนี้แหละ
น่าจะรออยู่ตรงนี้นะคะ
ไปไปไป
นี่เตรียมนิ้วไว้เลย
เตรียมเยอะแล้วเหมือนกัน ทุกคนคิดว่าเราจะโอเคไหมคะ เพราะตอนนี้ใจเต้นติกตักมาก
พอเธอนับหนึ่งสองสามแล้วกดพร้อมกันนะ
ไม่ได้มันก็ไม่มีผลอยู่ดีถ้างั้นก็บางคนไหนที่เข้าไปปุ๊บ อีกคนนึงก็กดเลยก็ได้ไม่ต้องรอกันก็ได้ บางสิ่งบางอย่าง
โอเคเราต้องกดพร้อมกัน รอกดนะคะเร็วๆ เราต้องรีบกดนะคะมันจะมีเวลานับอยู่ประมาณกี่วิ
ไม่รู้ค่ะ
น้อยอยู่นะคะ ถ้าเรารีบกดแล้วมันนานมาก นานมาก เธอจะกดว่ามันนานมาก
ฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ใจเต้นตึกฉันใจเต้นตึกตักตึกตักเลย
Good ending ทำยังไง
กด
กด
เธอกดอยู่ใช่ไหม
ใช่มีประมาณสิบวิหรือเก้าวินั่นแหละค่ะ โอ้ย มันสั่นมันกดไม่ถนัดนะ
เข้าแล้ว
ไม่ได้ นี่นะ Good ending มันเอายังไง
เรียบร้อย